เขามีเรื่องจะถามหมีด้วย
เรื่องอะไรอ่ะ
เขาอยากรู้ว่าหมีอ่ะอยากมีลูกกับเขาหรือเปล่าหมีลงมาเร็ว
ลงอะไรอ่ะให้ลงอะไร
ลงมาดิ <laughs> อุ้ม หมี นี่ไงลูกเธอ
Damn.
หมีครับ
ครับ
เขามีเรื่องจะถามหมีด้วย
เรื่องอะไรอ่ะ
เขาอยากรู้ว่าหมีอ่ะอยากมีลูกกับเขาหรือเปล่า
อยากมีสิ
แล้วหมีอยากมีลูกหญิงหรือว่าลูกผู้ชาย
อยากมีผู้หญิง
ผู้หญิงเหรอวิ่งเหมือนเขาเลยบี
ใช่ผู้หญิงน่ารัก
เพราะว่าผู้หญิงอ่ะแต่งตัวอะไรก็น่ารักจับแต่งตัวได้ทำทำผมอะไรอย่างเงี้ยเธอเนาะ
ใช่
นี่แล้วก็มาอยู่กันในบ้านนะคะ อันนี้คือเป็นบ้านของเราค่ะทุกคน เอาล่ะ เดี๋ยวปอนะคะ ก็จะมาพาเฟิร์นนะคะ มาหาลูกผู้หญิงนะคะ สักสองคนดีไหมเธอ
ดี
เออ
สองคน
กำลังพอดีเนาะเธอเนาะสองคน เออ เราจะไปหาลูกผู้หญิงสองคนนะคะ
ใช่
เพื่อมาอยู่กับเราค่ะทุกคน ปีลงมาเร็ว
ลงอะไรอ่ะให้ลงอะไร
ลงมาดิ <laughs> ก็เดี๋ยวปอจะพาเพื่อนๆนะคะ มาชมบ้านหลังนี้ก่อนแล้วกันนะคะ ว่ามันเป็นยังไงนะคะ นี่คือเป็นบ้านหลังที่ปอกับเฟิร์สเนี่ย เก็บเงินซื้อมาอยู่ด้วยกันนะคะ เธอจริงไหม เธอเดินมาสิ
ใช่
เดินมา <laughs> ทำไมเธอไม่เดินมา
แป๊บก็มีอะไรดึงขาอยู่แป๊บนึง ผีเกาะขาถึงเดินไป
เออเธอไม่เดินมาหาเขาอ่ะหมีเดินมาเร็วๆ
เดินอะไรโดนล็อกขาอยู่ไม่เห็นเนาะ
อันนี้คือเป็นด้านของโรงรถนะคะ ก็จะมีรถครอบครัวหนึ่งคันเนาะ อ่ะ แล้วก็มีสระน้ำด้วยทุกคนดูดิ เธอมาเร็ว ว่ายน้ำกัน <laughs> ทำไมหมีไม่เดินมาหาเขาอ่ะ
ดูล้ออยู่ดูล้ออยู่
อ๋ออ๋อดู
ยางแบน
อ๋อ ดูรอรถอยู่หรอ โอเค โอเค
ใช่
อ่ะ แล้วก็นี่คือเป็นโซนของ นั่งดูทีวีนะคะ ก็จะมีแบบโซฟงโซฟา มีทีวงทีวีนะคะ แล้วก็นี่เลยค่ะ ห้องครัว เธอ ห้องครัวสวยไหม
สวยสิเขาทำเองอ่ะ
ไม่จริงอ่ะ เธอเขาเป็นคนจ้างช่างให้มาทำเหอะ
อ๋อโอเค
ก็เดี๋ยวไว้เขาจะมาทำกับข้าวให้เธอกินเว้ย
ทำอร่อยเปล่า
อร่อยสิ ก็เขาจะทำเมนูแบบว่า เมนูไข่เจียว ราดข้าว อะไรอย่างเงี้ยให้เธอกิน เมนูง่ายๆ เนาะที่รัก แล้วก็อันนี้คือเป็นแบบว่าเอาไว้นั่งอ่านหนังสือ
ได้
<laughs> โคตรแคบอะเธอดูดิ
อืมแคบจัด
แคบมาก ไปค่ะ มาดูชั้นสองกันดีกว่านะคะ นี่ อันนี้เป็นชั้นสองนะคะ ก็จะมี เฮ้ย ห้องอะไรอะเธอดูดิ
ห้องดนตรี
ใช่ เอาไว้ซ้อมดนตรี ร้องเพลง เล่นกีตงกีตาร์ แล้วก็มีให้เราไหนตีกลองด้วยนะคะ ไหนเธอลองร้องเพลงสิ
โอ้โอ้โหย
อะไรนะ อะไรนะบี เธอเขาขอหนึ่งเพลงหน่อยเร็วที่เธอซ้อมมาทั้งอาทิตย์อะ
เพลงอะไรเราไม่เป็น
เพลงแบบว่าเพลงมันมิวว่าเธอมันมิวว่า
เราจะเพลงอะไรอ่ะ
ขอ ขอมันมิวที่เธอแบบว่าชอบร้องแบบว่าร้องติดปากอะมีปะสักเพลงหนึ่ง
I love you so
<laughs> โอ้ยโอเคปะปะ
คนละเพลงเหรอ
มันคนละเพลงเลยเธอ นี
อ๋อ่
เธอเข้ามาเร็ว นี่เป็นห้องอะไร
อันนี้อันนี้ไว้ทำอะไรอันนี้ห้องในห้องนี้ไว้ทำอะไร
เอาไว้นอนพักผ่อน อะไรหวีจะพูดอะไรหรอ <laughs> เธออันนี้เป็นห้องที่เราเอาไว้นอนด้วยกันนะรู้ไหมมานอนเร็วอ้าวมานั่งเฉยเลย <laughs> เดี๋ยว เธอคือเขาจะกดนอนอะนอนสิมันนั่งทำไมวะแปลว่าสงสัยเตียงจะบักนะคะทุกคนไม่เป็นไรค่ะช่างมันเนาะอุ๊ยเธอดูสิมันก็ตรงกระจกด้วยอะหว
ไม่เห็นตัวเลยกระจกอะไรเนี่ย
ี มันคือกระจกด้านเธอ
มันคือกระจกปลอม
นี่คือเขาซ้อมมาทั้งวันเธอเป็นไงเซ็กซี่ปะ ฮึบ
หึ
ฮึบออกกำลังกายนี่และนี่คือเป็น เป็นอะไรเธอเป็นอะไร
หึ
ตรงนี้คืออะไร คือระ
ระเบียง
เออมันคือระเบียงค่ะทุกคนเป็นไงสวยไหมเออไปดีกว่าน้องเหมียวอยู่
เอ้ยเอาไปด้วย
อะไรเธอลง
เอาไปด้วยดิ
เธอก็ออกมาสิหวี
มันลุกไม่ได้เนี่ยเป็นไร
<laughs> เธอนี่มันขี้เกียจจริงๆนะปีฮะโอ้โหเอาแต่นอนอู้งานจริงๆเลยมานี่มานี่เดินมาให้แล้วตามมานี่เธอเราจะไปหาลูกกันที่โรงเรียนมหาลัยที่หนึ่งไปไปไปเดี๋ยวเอาน้องแมวนะคะไว้ที่บ้านแล้วกันเนาะเธอลงมาได้แล้วเขาจะออกเดินทางแล้วนะเธอเร็วเร็วเร็วเลยป้าป้าป้า ไปค่ะทุกคนออกเดินทางค่ะ โหเธอรถโคตรแรงอ่ะอือหือ
ไป
นี่ไงเธอโรงเรียนเรา เราจะมาหาลูกกันที่นี่อะเธอ
ใช่เหรอไปดิ
จอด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  อึ๊บเราจะไปเริ่มจากห้องขวาแล้วกันนะเธอมานี่มาขอจับมือได้เปล่า ฮะ
ได้
โอเคไปค่ะทุกคน จับมือแฟนนะคะไปหาลูกสาวกันถึงแล้วบีดูซิว่าบีชอบใครบ้างผู้หญิงหนึ่งสองสามสี่คนนี้เธอชอบคนไหน
คนหน้า
คนเนี้ยนะ
ใช่
คนนี้เนี่ยนะบีผมไม่น่ารักเลยนี่หวัดดีจ้ะหนูน้อยหวัดดีค่ะ ทำการนะคะคุยค่ะเพื่อเอิ่มประสานมิตรภาพแล้วก็ เราจะมาเปลี่ยนเสื้อผ้าให้เขานะคะกลายเป็นเด็กเบบีค่ะทุกคน ปุ้ม <laughs> บี นี่ไงลูกเธอ
น่ารักจัง
น่ารักปะเธอ อันนี้คือเราเนี่ยเปลี่ยนสีผมให้เขาได้นะเธอ สนใจเปล่า เอาผม
สีอะไรสีน้ำตาล
ไม่ก็เราสองคนน่ะ ผมสีดำใช่ไหม เออ ลูกก็ต้องเป็นผมสีดำสีบี
ด
เออ ใช่ไหม งั้นเธอต้องเป็นคนอุ้มลูก บีเป็นไงบ้าง ลูกเธอคนแรกอ่ะ น่ารักไหม
ำเออน่ารักแต่หนักไปหน่อย
อุ้ย น่ารักชุบเบิร์ดเลยลูกของเราคนแรก <laughs> บีขำอะไร
ปะ หาคนเอ้ยคนขวาก็ได้อยู่นะเธอน่ารักจัดทรงผมอ่ะ
อุ๊ย แต่เขาว่าลูกคนนี้หน้าดูบวมๆเธอ ไปหาคนใหม่ดีกว่า
เออ
เพราะว่าที่นี่เนี่ย มีอีกหลายคนเลยบี ไปค่ะทุกคน เราต้องการเด็กที่หน้าตาน่ารักน่าชังนะ นักเรียนหายไปไหนหมดเนี่ยฮึเฮ้ย หรือว่าจะอยู่ในนี้ หอประชุม
เอ็ด
ไป
เอ็ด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 
อะไรอ่ะ อันนี้คือเป็นเสียงท่าวิ่งเหรอ
วิ่งไง ใช่
ดูสิท่าอุ้มหมีโคตรน่ารักเลยอ่ะ ตอนอุ้มลูกอ่ะ จริงๆนะ <laughs>
ได้หาไปไหนหมดเนี่ยเธอ
เด็กคนอื่นน่าจะอยู่ นี่ไง อันนี้คือเป็นคุณครูค่ะ เราจะไม่เอาคุณครูมาเป็นลูกนะคะเฮ้หรือว่าจะอยู่ในห้องเรียนฝั่งนี้หรือเปล่า ตอกแตก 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 เฮ้ย นี่ไงเจอแล้วบี นี่เขาชอบคนนี้ นี่เลย นี่เลย ต้องคุยก่อนละ นี่เห็นไหม โอ้ย คนมันเดินชนเราบีไงผมแดงสวยป้าคนนี้ ถือว่าผ่านเนาะ
น่ารัก
เออ นี่เธอจะไปไหน หยุดก่อนสิ หยุดละค่ะ เฮ้ย อ้าว เฮ้ย มีคนเดินชนอีก เอ้ย เออ ไปซะ มาทุกคน เราก็ชอบเด็กผู้หญิงคนนี้นะคะ เพราะว่าหนึ่งเลยค่ะ หน้าตาสวยเหมือนแม่นะคะ แล้วก็ชอบทรงผมเขาด้วยค่ะ เราจะมาเปลี่ยนรูปร่างหน้าตาของเขากันดีกว่า ฟรึ้ง ว้าย เป็นเด็กที่ออกมาจากฟักทอง หมีชอบไหมอย่างนี้ <laughs> มีชอบ <laughs> มีชอบหรือเปล่า
แต่ว่า
งั้นนะเขาลอง
ชอบ
แล้วเขาลองเปลี่ยนดูก็ได้ งั้นเราเป็นนี่เลย เป็นไง เป็นลูกเดวิล
น่ารัก
น่ารักเหรอ งั้นเดี๋ยวเขาขอลองดูอันนี้แล้วกันนะ
เออ
ปึ้ม อันนี้คือเป็นเด็กที่ออกมาจากเห็ดเธอ เหมือนเห็ดไหม
เหมือน
เหมือนเหรอ อันนี้คือเป็นลูกนางฟ้า แต่เป็นแบบว่าเบบีเขาจะอุ้มลูกนะคะ นี่ เป็นไง ได้ลูกแล้ว <laughs> ไปบีได้เวลากลับบ้านแล้วค่ะ กลับบ้านกันหวี
กลับบ้าน
ใช่ กลับไปที่บ้านของเรากันดีกว่าค่ะ เพราะว่าเราเนี่ยได้ลูกแล้ว
ป้ายป้ายป้าย
เขาจะเป็นคนขับเอง ฟืบ นี่ อย่าลืมรัดเข็มขัดนะจ๊ะทุกคน อึ๊บ
ไม่
รถโคตรซิ่ง โอ้ย
ทำดีๆระวังชนคน
ว้าย โอ้ยชน
เอ้า
ไอ้ป้านี่มันเดินกลางถนนเลยบี โอเคค่ะ
เดินไม่ดูรถเลย
ใช่ ไปค่ะทุกคนเข้าบ้านกัน นี่เราถึงบ้านแล้ว เอาลูกไปไหนอะบี เฮ้ยลูก เธอดูลูกดิ
เธออุ้มมา
เธอลูกขาดได้ โอเค เราก็ได้ลูกมาแล้วนะคะ สองคนเลย หน้าตาบอกเลยว่าอาจจะไม่เหมือนพ่อแม่ แต่ว่าก็รักเหมือนลูกจริงๆนะเธอเนาะว่าไหม
ได้
ใช่ ปีเขาอ่ะจะตั้งชื่อให้ลูกว่าโมจิ แล้วเธอล่ะ
เขาชื่อโมลิ
เฮ้ย เข้าอยู่นะ เป็นไง
เขาน่ารักเลย
จริง เป็นชื่อที่แบบว่าเหมือนกันแล้วก็ค่อนข้างคล้องจองกันเลยนะคะ เอาล่ะเธอวันนี้ชอบไหม สนุกหรือเปล่า
สนุกมาก
ปลอมมาก
<laughs>
เธอ เฮ้ยมาปลอมนะเว้ย
เอ้ยฟอร์พูดจริง
เนี่ยเธออันเนี้ยมันคือการจำลองในการที่เราเนี่ยก่อนจะมีลูกด้วยกัน เธอก็ต้องไปฝึกเป็นพ่อคนโอเคไหม
โอเค
นี่เราก็ได้ลูกนะคะกับเฟิร์สมาแล้วค่ะ สองคนเลยนะคะ แล้วก็เป็นผู้หญิงด้วยนะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆเนี่ยจะชอบคลิปในวันนี้กันนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายค่ะ ที่รักบ๊ายบายสิ
บ๊ายบายครับทุกคน
บ๊ายบายครับ แล้วเจอกันครับผม บ๊ายบาย ดูคลิปปอจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะทุกคน